วันนี้พามาสครับตัวครั้งแรก พักผ่อนแบบจัดเต็ม 3 ชั่วโมง ที่สปาเปิดใหม่ย่านสีลม ที่บอกเลยว่าบรรยากาศผ่อนคลายมาก กับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Lomm BON EXPERIENCE ครับ Wellness Day วันนี้นะครับพามาอยู่ที่ Lomm Spa สปาเปิดใหม่ย่านสีลม ที่แค่เข้ามาเนี่ยก็บอกเลยว่าบรรยากาศคือดีมาก ตกแต่งมาให้ feel อบอุ่น แต่ดูเท่แล้วก็ทันสมัยในเวลาเดียวกัน ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับก็จะเป็นโปรแกรม signature ทั้ง 4 โปรแกรมนี้เลย และเขายังมีน้ำมันนวดอโรมา4กลิ่นครับสุดพิเศษ ให้เราเนี่ยเลือกตามความชอบได้เลยครับสำหรับโปรแกรมที่บอมมาลองทำวันนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่เหมาะกับคนที่มีเวลาว่างเยอะๆ อยากพักฟื้นทั้งร่างกายและก็จิตใจ ใช้เวลารวมประมาณ 3 ชั่วโมง เริ่มต้นนะครับก็มาล้างเท้ากันก่อน ก่อนที่ therapist เนี่ยจะพาเราไปยังห้องนวด บรรยากาศคือสงบแล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เริ่มต้นโปรแกรมนี้นะครับกับการแช่น้ำนม 30 นาที ซึ่งเขาจะเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาผสมด้วยทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้น และบรรยากาศคือ feel เหมือนเราเนี่ยอยู่ในรีสอร์ทกลางเมืองเลย ต่อด้วยสครับผิว 60 นาทีครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้สครับมะพร้าวสุดพิเศษที่อ่อนโยนกับทุกสภาพผิวเลยครับ และนี่คือการสครับครั้งแรกของบอมเลย บอกเลยว่าสภาพผิวเนี่ยคือดูเนียนขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยการนวดน้ำมันอโรมาเนี่ย 90 นาที กลิ่นที่บอมเลือกมาเนี่ยคือบอกเลยว่าหอมมากรีดเส้นเสร็จแล้วนะครับบอกเลยว่าตัวเบาขึ้นเยอะเลย เป็น 3 ชั่วโมงที่รู้สึกว่าได้มาชาร์จพลังอย่างเต็มที่ทำให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยครับเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาสัมผัสความเป็น signature ของเขา Lomm Spa นะครับเขาเปิดทุกวันเลย ตั้งแต่ 11 โมงยาวไปจนถึง 5 ทุ่ม ใครที่ทำงานแถวสีลมนะครับก็ต้องเจอกับมลภาวะในเมือง แล้วก็สารพิษต่างๆและอยากให้สภาพผิวของเราเนี่ยได้ฟื้นฟูแล้วก็ดีขึ้น ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาใช้บริการที่นี่เลยครับรับรองว่าจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน